สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน มาพบมาพ้อกับผมบ่าวสยามนะพี่น้อง นี่บ่าวสยามได้เมนูแซ่บๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ เป็นลวกจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ ลวกจิ้มสะใบายนางกับคันแทนาหน่อยหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศร้อนอบอ้าวคือเก่าครับผมมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีผักแน่พี่น้อง ผักสลัดพี่น้อง ผักเขาก็ได้ บักพริก บักถั่ว มาพี่น้องมา แซ่บๆกับบ่าวสยามก็ครับผมมื้อนี้ โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง นี่นะ ตัดเลยพี่น้อง นี่ คันแทนาพี่น้อง ลองมึง ว่ามันนี่แหละ กรรไกรก็ได้ โอ้ แจ่วขี้เพี้ยขมๆเลยครับนี่ หายหน้าหายตาไปหลายมื้อบ่ได้ไปไสเด้อครับผม ยากการยากงานอยู่พี่น้อง ขมอำลำ เดี๋ยวฝากจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ก็ฝากแฟนเพจอ้ายสยามพาแดก ก็แอปแดงพี่น้อง TY ไอ้บ่าวสยามพี่น้อง แล้วก็เข้าไปกด TT แอปดำพี่น้อง บ่าวสยามเหมือนกันครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สีหกแน่พี่น้องข้างหลัง เตรียมย้ายครัวใหม่ครับผม ง่ายบ้านไม่เมืองหรอก โอ้ตุ่มเปื่อยดีขนาดครับ โอ้เผ็ด กรุบกรุบ ตัวงามๆเลย โอ้คำเดียวขนาดครับ จุสะใบายนางครับมื้อนี้ สุดๆเลยนะ แจ่วแบบขมเด้อพี่น้องเด้อ ผมเอานำขนาด คำใหญ่ๆครับผม สีขาวแบบนี้เพิ่นฟอกมาแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ฟอกขาวมาแล้ว ปกติสีดำนะ โอ้ แซ่บคือเก่าครับผม เอา ในบ่าวสยามขอขอบคุณ ขอบคุณทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่ให้เกียรติติดตามบ่าวสยามมาตลอดพี่น้อง เอาแต่น้ำเกียรติน้ำใจให้บ่าวสยามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็บรรยากาศของฮ้อนเอาพี่น้อง ในเมนูแซ่บๆ มากินอ่างพี่อ่างน้องครับผม แล้วก็ฝากแฟนเพจนะพี่น้องเนาะ แอปดำ แล้วก็ต่อๆ พี่น้องเด้อ TYT ไอ้สยามพี่น้อง บ่าวสยามนะพี่น้อง เข้าไปกดติดตามในผม สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ที่นี่ครับผม สวัสดีครับ